สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะมีรถครอบครัว เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นแบรนด์ยอดฮิตยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะคะ และคันนี้บอกเลยว่าสวยเท่สปอร์ตดุดันนะคะ ไม่เหมือนใคร และมาพร้อมชุดแต่งพิเศษจากศูนย์ และคันนี้ประวัติดี มือแรกมือเดียวเข้าศูนย์ตลอด และก่อนอื่นเราไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ เอส ยู วี ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นแบรนด์ยอดฮิตยอดนิยมเลยก็ว่าได้ คันนี้ดูสวยเท่สปอร์ตดุดันไม่เหมือนใคร มาพร้อมชุดแต่งพิเศษจากศูนย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กหรือโช้คช่วงล่าง แต่งพิเศษจากศูนย์ และได้ตัวรถ เป็นสีดำ และคันนี้ก็คือ Toyota Fortuner สองจุดแปด ที ดี เป็นรุ่นท็อปสุดขับ สอง มาในปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติดีเข้าศูนย์ตลอด และ ไลออน คาร์ จัดให้ในราคาสุดพิเศษเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน และคันนี้ออปชั่นภายในตัวรถจะเป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็น ที ดี สอง นะคะ เป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนโฉมนั่นเอง มาพร้อมกระจังหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ โลโก้โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam แอล อี ดี ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าและได้ชุดแต่งพิเศษจากศูนย์ ตัวรถนะคะ คันนี้ได้เป็นสีดำสียอดฮิตยอดนิยมเลยก็ว่าได้สีขายดีนะคะ และในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ชุดแต่งพิเศษจากศูนย์ เป็นของ ที อาร์ ดี โดยเฉพาะเลยค่ะ โช้คช่วงล่างนะคะ ก็เป็นโช้คแต่งพิเศษนะคะ เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นเป็นของ ที ดี เลยค่ะลูกค้า ดูเท่ดูสปอร์ตดุดันไม่เหมือนใคร และในส่วนของกระจกมองข้าง คันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้าง และมีคิ้วกันสาดมาให้พร้อมใช้งาน มือจับเป็นสีโครเมียม มีชายบันไดนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบาย สีนี้เป็นสีดำดูเท่ดูสปอร์ต มาพร้อมดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ทันสมัยมาก ได้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกล้องมองหลัง คันนี้นะคะ เป็นรุ่น สองจุดแปด นะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ สองจุดแปด ที ดี Sportivo นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดขับ สอง และฝาท้ายนะคะ เขาเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดปิดแบบง่ายดายมากนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลย คานด้านหลังนะคะ น็อตเดิมตะเข็บเดิมไม่มีขันไม่มีขยับ และรถร้านเราทุกคันนะคะ รับประกันเลยไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใด มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอน และในส่วนของด้านใน ลูกค้าดูได้เป็นเบาะหนังสีดำแดงเฉพาะรุ่น ที ดี เท่านั้น และยังมาพร้อมพรมเข้ารูปสีแดง ตัดกับสีดำดูสวยสปอร์ตลงตัวมาก และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือภายในของ ที ดี คันนี้นะคะ มาพร้อมกุญแจนะคะ keyless แบบนี้มามีทั้งหมด สอง ชุดนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม Push Start เป็นระบบ Push Start แล้ว และคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลย เบาะด้านข้างก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแดงนะคะ เดินด้วยด้ายตะเข็บแดงนะคะ มีเฉพาะรุ่น ที ดี เท่านั้น เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แปดทิศทาง ในส่วนของแผงประตูนะคะ ก็จะได้เป็นสีดำแดงนะคะ ตัดกับสีโครเมียมดูสวยสปอร์ตมาก คอนโซลด้านหน้านะคะ ให้ลูกค้าดูเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลย และคันนี้มาพร้อมชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล นะคะ รุ่นท็อปสุดจะได้มาพร้อมชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล และในส่วนของหน้าจอนะคะ มาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัสอย่างดี ออปชั่นมีเดียมาให้ครบครัน สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มี Navigator นำทาง โหทันสมัยมาก มานี่เลยหน้าจอ เจ บี แอล ลูกค้าดู มาพร้อมชุดเครื่องเสียงหน้าจอ เจ บี แอล Air Digital นะคะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ และคอนโซลนะคะดูเป็นลาย Kevlar นะคะ เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น สวยเท่สปอร์ต มีระบบการลื่นไถลนะคะ มีโหมดการขับขี่ Eco Mode นะคะ Power Mode และมีช่องเก็บของให้ค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอด มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ และยังมาพร้อมระบบ Cruise Control และยังได้เกียร์ Paddle Shift นะคะ และลูกค้าดูคันนี้มีคู่มือการใช้งานมาให้ชัดเจนนะคะ มีคู่มือการใช้รถนะคะ คู่มือการใช้ระบบนำทางโหรถสวยประวัติดีอ้ออย่าลืม และสำหรับโตโยต้านะคะเป็นเขาเป็นระบบออนไลน์แล้วลูกค้าสามารถนำเลขทะเบียนหรือเลขตัวถังไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะคะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลัง ดีไซน์สวยมากนะคะ ภายในกว้างขวางดูสปอร์ตมีสไตล์มาก ดูเท่มากนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำแดง ได้เฉพาะรุ่น ที ดี เท่านั้น ภายในกว้างขวาง เดี๋ยวขึ้นให้ดู และเขาก็มีชายบันไดขึ้น สามารถขึ้นได้สะดวกสบายเลยค่ะลูกค้า ดูนั่งสบายมากนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้นะคะ และนี่มีช่องเสียบปลั๊กไฟบ้านนะคะ power outlet นะคะ สะดวกสบาย มาพร้อมพรมเข้ารูป ห้า ดี สีแดงนะคะ ตัดกับสีดำดูสวยไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ และตรงนี้นะคะให้ลูกค้าดู นี่มีที่เท้าแขนนะคะ และก็มีที่วางแก้วให้นะคะสำหรับไปเดินทางนะคะ กินน้ำนะคะ สามารถวางแก้วไว้ตรงนี้ได้เลยอืมและตรงนี้นะคะนี่มี ไฮโซฟิกนะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้เลย ลูกเด็กเล็กแดงนะคะ เดินทางสบายใจหายห่วงเลย และคันนี้นะคะอย่างที่บอกเรามาจัดโปรโมชั่นในราคาสุดพิเศษเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจะได้ ที ดี ไปใช้เลยนะคะ เป็น ที ดี โฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนรุ่น ดูเท่ดูสปอร์ตมากสำหรับคันนี้น่าใช้น่าจับจอง และห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้สวยสะอาดน่าใช้มากนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับ ฝากระโปรงยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มาก และคันนี้นะคะยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันมากนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด ลิตร หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ใสสะอาดนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใด แผ่นเพจแผ่นมอกยังอยู่ให้ครบครัน และคันนี้บอกเลยว่ารถสวยประวัติดี น่าใช้น่าจับจองมากนะคะ และมาพร้อมโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษเลย ไลออนคาร์จัดให้ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และลูกค้ายังได้เลขทะเบียนสวยนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ไปครอบครองเลยสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดนะคะ ก็ฟรี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนคันนี้สบายๆมาก เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุ จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมรถที่ร้านนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น และเราก็หาง่ายมากๆนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง ห้า นาที อยู่ติดกับโลตัสไทรน้อย อยู่หลังโลตัสเลย หรือท่านใดนะคะ ที่มาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map นะคะคำว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับ ลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้าน เราก็มีไฟแนนซ์ไปบริการถึงที่บ้านและที่ทำงาน และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่าน ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน และเราก็มีช่องทางการติดต่อไว้ให้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือเว็บไซต์ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาได้เลย เรามีน้องแอดมินบริการลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมา ก็สามารถวิดีโอคอลได้นะคะ สามารถวิดีโอคอลดูรถได้ทุกซอกทุกมุม เพื่อเป็นการตัดสินใจเลยนะคะ ซื้อรถกับร้านเราได้ง่าย ๆ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถซื้อรถร้านเราได้ และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราก็จะมีบริการทำความสะอาด ล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อ ก่อนส่งมอบรถทุกครั้งลูกค้าก็จะได้รถสวยคุณภาพดีไปใช้แน่นอน และรถเราที่ร้านนะคะ ก็มีการตรวจสภาพแล้วนะคะ จากสถาบัน วันทูคา Inspection ว่าได้รับรถเกรด A ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีไปใช้ และวันนี้นะคะใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ